อันนี้เป็นคลิปสำหรับมือใหม่จริงๆนะ ถ้าเพื่อนๆไปถามเลเวลคนเยอะๆอะ เพื่อนๆอาจจะได้ไม่ได้ข้อมูลว่า ควรจะปั้นใช้ทรัพยากรปั้นอะไรดีสำหรับผมอะผมมาบอกได้อะผม1,800 ผม1,800เองแล้วผม มีทรัพยากรที่แบบว่าจำกัดจริงๆว่าควรจะปั้นอะไรอะ แล้วเซตไหนเซตไหนก็เล่นได้อยู่ตอนนี้ของ Silla กำลังจะหมดนะ Silla กำลังจะหมดแล้วผมก็ยังเล่นเซตพวกนี้อยู่ จริงๆถ้าใครดูไลฟ์ผมบ่อยๆอ่ะผมจะเล่นเซตพวกนี้อยู่จริงๆ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมเนาะ โอเควันนี้จะเป็น4ดาวนะโอเคมาดูกันเลยอีกกี่วันเหลือ13วันนะ คลิปก่อนเมื่อวานนี้ผมอาจจะลงช้าไปหน่อยนะน่าจะเหลือประมาณ13วัน ของ4ดาว4ดาวก็เป็นเหมือนเดิมนะมันจะ ก่อนที่เริ่มต้นซีซั่นมาก็เข้าสภาวะของการเริ่มต้นซีซั่น2ดาวถึง3ดาวก่อนเนาะ แล้วก็มาถึง4ดาว4ดาวก็ประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์มั้ง ถึงจะเข้ายุคทองคือ5ดาวนะ โอเคจะมีทหารอะไรบ้างที่ผมอยากแนะนำ มันเป็นทหารที่ผม ใช้งานเองนะ แล้วคราวนี้เพื่อนๆจากบ้านของเพื่อนๆคลังทหารของเพื่อนๆจะบรรลัยสุดๆเลย เพราะว่าทหาร4ดาวที่จะทำอ่ะ มันกินทรัพยากรมากๆใช่แล้ว ต้องดูดีๆว่าควรจะปั้นอะไรจริงๆจังๆจะเล่นแนวทางไหนสเต็ปไหนก็ดูดีๆอันนี้ผมไม่ได้เอาจาก rank ต่างประเทศมาหรือว่า rank จากใครมาเอามาจากเพื่อน พวกผม ที่เล่นกันอยู่เป็นเซตที่ผมเล่นกันอยู่นะ จะเป็นเซต ที่พวกผมเล่นกันอยู่ โอเคจะมาแนะนำ สำหรับตัวแรก ของ4ดาวเลยแนะนำจริงๆนะลงได้ทั้ง PVE และ PVP ฮูเว่ยอันนี้ผมได้ทำคลิปลงไปแล้วนะ ว่าเล่นยังไง โอเคเนาะฮูเว่ยเป็นสาย DPS ไม่ใช่แท้งเข้าแถว2แถว3ในสเต็ปหรือไปเข้าลักลอบเข้าข้างหลังเขาเข้าหลังเพื่อน อันนี้จะคิวได้เยอะมากๆเลย ลงได้ทั้ง PVE ก็ลงได้นะไปตีโจรนอกเมืองหรือไปตีโจร ทำแต้มต่างๆนี่ก็ลงได้นะฮูเว่ยโอเค ฮูเว่ยอยู่ในไหนซีซั่นของกด F5 มาเนาะอยู่ในซีซั่นของ เซียเซอ ซางเจีย โอเคถ้ารีวิวอะไรนะ ทหารอันนี้ก็เล่นได้นะ3ดาว นอกประเด็นหน่อยที่ผมไม่ได้รีวิวไปผมไม่ได้ค่อยเล่นธนูไง พวกผมเล่นกันธนูก็3ดาวก็เล่นได้นะมันเล่นได้ทั้งซีซั่นอ่ะจริงๆอ่ะถ้าใครจะมาปลดล็อกจริงๆนะ มาตอนนี้ก็โดน nerf ไปหน่อยนะโดน nerf ไปหน่อย อาจจะไว้ลง PVE อ่ะPVE PVP ได้บ้างต้องดู step แต่เอาสปาร์ต้าไปตายแค่นี้จบ แล้วมาดูเราก็มาปลดล็อกอันนี้กันนะ
高下
เอามาปลดล็อกกันที่ซีซั่นนี้เนาะ โอเคสำหรับตัวแรก4ดาวที่ผมแนะนำนะผมก็เล่นอยู่ ตัวต่อมาคือพายดินอันนี้ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะอยู่ใน list เหมือนกัน โอเคอยู่ใน list เหมือนกันนะพายดิน ที่ผมแนะนำอันนี้ใครจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะแล้วแต่คนชอบสำหรับผมผมชอบนะ คุณสมบัติอันนี้ผมรีวิวไปแล้วสำหรับตัวนี้ไปกันเร็วๆเนาะ ตัวนี้เขาอยู่ที่ไหนปึ๊บพายดินเขาอยู่ในซีซั่นของการเริ่มต้นของการเดินทางนะซีซั่นที่4นี่นะปลดล็อกที่นี่เนาะ
Für den König.
ปลดล็อกที่นี่ การใส่ rune หรือแนวทางการเล่นก็ หรือไปดูรีวิวในการเล่นจริงๆจังๆใน ลิงก์ที่ผมสร้างเอาไว้ก็ได้ฮะ อันนี้ผมรีวิวไว้อยู่ว่าเล่นยังไงอะไรยังไง นะ ประเด็นเป็นยังไง เนาะ โอเคอันนี้ไปเลยแบบเร็วๆที่ผมทำนะได้แนะนำนะตัวต่อมา Man at Arms นี่ขาดไม่ได้เลยจริงๆรับ4ดาวนะ นี่เพื่อนก็อยากเล่นแนวไหนก็ นั่นแหละ อันนี้แนวตบเนาะเมื่อกี้จะเป็นลาก X กด V นะอันนี้ก็ทำในคลิปแนวทางในการเล่นเหมือนเดิมมีเหมือนเดิมนะ โอเค อันนี้ผมว่าแนะนำนะอัศวิน โอเคเปิดหน้ามาเนาะ อยู่ในนี้ อยู่ในหน้าที่4ปุ๊บลงมานี่อัพตรงนี้ อัพปลดล็อกที่ตรงนี้เนาะ เอาอยู่ใน C นะ เอาอยู่ใน C นะ อยู่นี้ นี่ก็อัพก็จัดเต็มนิดนึงอ่ะ ว่า <laughs> โอเคเพื่อนๆก็มาปลดล็อกที่ตรงนี้นะการรีวิวต่างๆก็ไปดูที่คลิปผมได้นะที่ผมทำ playlist เอาไว้อะ เหมือนเดิม โอเคอยากจะแนะนำนะ มาดูที่ตัวก่อนแล้วตัวต่อมาปุ๊บเดี๋ยวตรง
镇关
นี่เพื่อนๆจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้หรือปั้นแค่พาดินหรือไม่ก็ปั้นแมนนี่อาร์ก็พอเนาะ สำหรับเซต4ดาวอันนี้เพื่อนๆก็เป็นตัวเลือกว่าเพื่อนๆชอบแนวไหนสำหรับตัวนี้ ผมไม่ได้ทำรีวิวไว้แต่มันจะบอกว่ามันเป็นตัวแท้งจูบ damage ให้เพื่อนเป็นคนชน สเต็ปนี่ผมเดี๋ยวผมทำคลิปให้เพิ่มเติมนะว่าการเล่นของมันเป็นยังไงเนาะ สำหรับสายที่ผมอัพสายล่าง แล้ว rune ก็ใส่ก็โล่ใหญ่เนาะ ไม่ใส่ rune ลดคอร์สแล้วก็อัพศักยภาพเต็มนะ โอเคสำหรับสายนี้ไม่มี damage เป็นสายแท้งให้เพื่อนจริงจังเลย อันนี้จะปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้ ไปปั้นแมนอาร์กับพาดิงก็ได้แล้วเอา ถ้าทรัพยากรไม่พออันนี้ที่ผมชอบเล่นเฉยๆนะ ตัวนี้นะ โอเคสำหรับเดี๋ยวตรงอยู่ในหน้า tree นะ แล้วอยู่ข้อแรกนะ แล้วก็ลากลงมานะ อยู่ข้างล่าง Palace Guard นะ นี่ผมก็อัพเหมือนกัน อยู่นี้นะ อันนี้เพื่อนๆปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้นะ นี่แล้วแต่คนชอบ มันแพ้ม้ามาเป็นโล่ใหญ่ กัน damage กันธนูก็มันก็อยู่ใน playlist ที่ผมชอบเล่นนะ สำหรับโล่นี้นะ ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะ โอเคตัวมาปุ๊บ หอกสวิก อันนี้เป็นหอกสวิกสำหรับผมทำเป็นสายม้านะ สายม้าโดยเฉพาะนะ จะเล่น ล่างนะ รับม้า แล้วก็เอาไปตีคนได้ ไปตีคนได้ อันนี้ก็ทำรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวผมว่าเอาไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม สำหรับ damage ที่รุนแรง จะอัพเพื่อให้เพิ่มเลือดเพิ่มคน ให้เต็มๆเฉยๆยิ่งไม่ตกฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ไปสายตั้งรับตีตั้งรับนะเป็นหอก ด้ามยาวด้านตั้งรับ อันนี้ผมก็ชอบเล่นนะ นี่เพื่อนๆถ้าขาดกันม้า4ดาว มันก็ค่อนข้างจะกันได้ นิดนึง ไม่เยอะเหมือนตัวฟาแรง5 ดาว
Η μοίρα μας ευνοεί.
ข้าม step ไปหรือไม่ก็ตัว
Το πεπρωμένο μας είναι εξασφαλισμένο.
สวิก 3ดาวที่ว่าเคยบอกให้ป้านั้นนะตัวนี้นะ ตัวนี้คุ้มกว่า สำหรับผมเอามาตีคนด้วย ตีคนด้วยตีรับม้าด้วยสำหรับตัวนี้นะ แบบด้านยา4ดาวนะด้านยา4ดาวก็แล้วแต่คนจะปั้นโอเคเขาอยู่แผนภูมิเขาอยู่หน้าแรกนะแล้วก็ปลดล็อกมาเรื่อยๆนะ ปึ๊บข้ามจีมาก็อยู่ตรงนี้นะ ผมไม่ค่อยอัพไปเยอะมันแรงแล้ว ก็แล้วแต่คนจะอัพเลยนะ วิ่งเร็วด้วย อันนี้นะ ร้อยหมดอะประเด็นอะ <laughs> เนี่ยอยู่หน้าแรกนะนี่ก็อยู่ใน ที่เพื่อนๆเล่นหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเล่นนะ แต่มันอยู่ในลิสต์ผมที่ผมเล่น ยิงตรงผมก็ถอดออกเวนกาผมถอดออก มัน4ดาวมันจะเปลืองทรัพยากรมากๆนะเพื่อนๆอาจจะปั้น ผมแนะนำก็คือ ไปเล่นอาร์มก่อนก็ได้พาดินก่อนก็ได้ หรือไม่ล่าสุดก็คือที่ผมอัพลองดูเดย์ไปอ่ะ ของสายประชิดอีก สายหนึ่งก็คือเป็น โล่ยาวตัวนี้นะที่ผมยังไม่รีวิวนะ ตัวนี้นะ1ตัว โคตรถึกจัดเลย สนุก ก็ ตัวนี้ที่ผมเคยรีวิวไปแต่ผมถอดออกหมดเลยนะ เอาเสียดายมันก็เสียดายแหละ game มันบัฟไปบัฟมา ทรัพยากรผมไม่พอ อันนี้นะคือตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ เก่งแล้วตอนนี้ก็ทำรีวิวเอาไว้แต่ว่ามัน ตอนนั้นน่ะ มันไม่ได้เก่งเท่าตอนนี้ นี้วันที่เพิ่งอัปเดตไปที่ว่าผมอัพลองดูเดย์ ล่าสุดอ่ะมันเก่งมากๆมันบัฟมา ตอนที่บัฟมาตอนอัพศักยภาพมาตอนเนี้ยแม่งไม่เก่งเลยแต่ดู พวกไอ้นู่นไอ้นี่แม่งดีมากนะแต่พอเอาไปใช้งานจริงๆมันใช้งานไม่ได้ ถ้าอยู่ใน playlist ที่ผมอัพมาผมจะไม่แนะนำให้ปั้นนะแต่สำหรับตอนเนี้ยผมแนะนำให้ปั้นนะสำหรับเพื่อนไม่มีทรัพยากรทั้งการม้าทั้งการคนแต่ข้อเสียคือมันจะไม่หันคือไปดูในรีวิวที่ผมรีวิวได้นะมันจะไม่ค่อยหันว่าในทางการเล่นยังไง ผมพยายามจะปั้นสุดแล้วตอนนั้นนะแต่ตอนนี้มันเล่นได้แหละ ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งเมื่อเพื่อนปั้นแมนแอดอาร์มาแล้วก็ปั้นในตัวนี้มาต่อ ตัว ระยะประชิด2ตัวพอจบ ไม่ต้องเปิดทรัพยากรอะไรเยอะจริงๆเลยนะตอนเนี้ยอันนี้โคตรอเนกประสงค์ทั้งการทหารราบทั้งการม้าการธนูโคตรอเนกประสงค์แนะนำเลยนะ ตัวเนี้ย แรงมาก หรือไม่ก็ตัวนี้ก็ได้
Destroy them!
ปั้นแมนในอาร์มหรือไม่ก็ปั้นพาดินตัวหนึ่งแล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้
Yes, Commander.
ก็แล้วแต่เขาเล่น เหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมปั้นหูเว่ยที่ผมแนะนำตัวเนี้ย เอาไว้ด้วย <coughs> แนะนำจริง สำหรับตัวอื่นแล้วไม่มีอะไรแล้ว สำหรับ4ดาวก็เปลืองทรัพยากรเพื่อนๆก็ ลองดูนะว่าเซตที่ผมเล่นถูกใจเพื่อนๆไหม สำหรับระยะประชิดนะ อยู่ที่ นี่เหมือนเดิมมาปลดล็อกที่ซีซั่นนะ ปลดล็อกที่ซีซั่น ตัวหนึ่งที่ว่าเพิ่ง buff มาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ที่ผม
Not one step back!
ลองเล่น ที่ T โอเคอยู่ที่ข้างล่างนะหน้าที่4นะอยู่ที่ C นะโลโตโต โลยาวเขียวนะ
Them out!
เพื่อนก็มาปลดล็อกตรงนี้ได้ มาอัพกัน เดี๋ยวมาปลดล็อก มาล็อกตรงนี้นะกับ โลยาวอันนี้4ดาวอันนี้ผมก็เล่นเท่านี้จริงๆก็4ดาวมาเปลืองทรัพยากรมากๆเลย
Destroy them!
ระวังการใช้งานจริงๆนะ สำหรับ อย่ามาพูดถึงระยะไกลที่ผมเล่นก็คือมีแค่ ลองโบ
Not one step back!
จำเป็นต้องทำไหมจำเป็นนะเอาไว้ลงโจร ไว้ PVE อ่ะไว้ล่าปืน <laughs> ผมเอาไว้ลงล่าปืน <laughs> ธนูอันนี้ไม่ได้รีวิวไว้นะ แต่ว่ามันยิงแล้ว ยิ่งไกลยิ่งแรง ยิ่ง ถ้ายิงใกล้แม่งยิงไม่แรง ไว้ฉบฉวย เอาไว้ยิงกับระยะไกลด้วยกัน ธนูกับธนู เอาไว้ยิงไกลด้วยกันนะ ไม่ใช่เอาไปยิงโล่นะ เอาไว้ยิงระยะไกลด้วยกัน เขาเปิดมาปุ๊บเราเห็นเราสอยเลย อะไรประมาณนี้ พวกเขาอยู่ในแผนภูมิอันนี้นะ ง่าย แล้วก็มาล็อกตรงนี้ ลองโบ ผมว่าจำเป็นต้องมีอะ เอาไว้ทั้งลงโจร ตีโจร ล่าปืน หรือไม่เอาไว้ PVP เอาไว้เล่นสอยระยะไกลด้วยกัน จำเป็นต้องมีนะ ปืนอีกตัวหนึ่งก็คือ อันนี้ก็คือวิ่งเร็วนะ แล้วแต่คนจะชอบเล่นนะ อันนี้วิ่งเร็วยิงรัว แล้วแต่คนชอบ อันเนี้ย ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ทำรีวิวไป เพราะว่าความชอบส่วนตัว วิ่งเร็วยิงเร็ว แต่ที่ตัว ที่แนะนำให้เล่นจริงๆคือปืนพินหมู อันเนี้ย ยิงแรงมากๆ ถ้ายิงทะลุ ถ้าใส่รูนไปก็ยิงรูน ยิงทะลุโล่เหล็กอะ 75% ใส่รูนเข้าไปนะ อันนี้ผมก็ไม่รีวิวแต่มาแนะนำนะ กวนตีนธนู ไอ้ ไม่ใช่ปืนเนี่ย กวนตีน ม้าวิ่งเข้าแล้วก็ตั้งพินได้ ไม่รีวิวจริงขอโทษด้วย ถ้ามีโอกาสจะมารีวิวนะ สำหรับพินนี้ที่ผมชอบเล่นนะ อันเนี้ย โอเค อยู่ในซีซั่นนี้ ปืนเหมือนกัน เพื่อนๆก็มาปลดล็อกตรงนี้ได้นะ สับปุกตาก พินหมู เป็นปืนที่กวนส้นตีนจริงๆ ยิงแรง ยิงพวกโล่ พวก แมนอาร์มมาเข้า โดน damage 75% แล้วยิงแรงมากๆเลย แล้วก็ตั้งพินได้ ขัดม้าได้ นี่ผมว่า ถ้าใครชอบปืนก็แนะนำนะ ปืนนี้นะ ชอบ ส่วนระยะไกลนี่ <laughs> ผมก็มี3ตัวเหมือนเดิม ก็ปั้นฟีดไปยาวเลย 3ตัวนี้ ที่อยากให้แนะนำนะ สำหรับระยะไกลนะ ดูทหารม้า ทหารม้าคอมเมเนียน ผมเคยทำรีวิวไปแล้ว คลิปน่าจะโดนลบไปแล้วมั้ง ไม่ได้ อันนี้ผมชอบเล่นมากๆเลยนะ จบฉวย ตัวหลอย ตัว4ต่อ2คอสายไข่เลยตัวเนี้ย ตัวแอมบูท ตัวดักซุ่ม ข้าวฟ้าใหญ่ไม่ได้นะ แต่เป็นตัวที่แบบ damage รุนแรงอยู่ อันนี้ผมแนะนำนะ ผมเล่นบ่อยมากๆเลย ชอบ เคยรีวิวไปแล้ว แต่คลิปน่าจะโดนแบน ถ้าเพิ่มไม่เจอ เดี๋ยวผมจะ รีวิวอีกรอบนะ อันนี้ชอบมาก สำหรับม้าคอมเมเนียน อยู่ใน เขาจะอยู่ในอเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดอร์ ถ้าใครมาปลดล็อกก็คือมี 2 4 กับ 5 เล่นได้ไอ้ แกงปลาหินไม่ต้องไปเล่นมัน <laughs> มันไม่ค่อยแรงอ่ะ นี่ม้านี้มาปลดล็อกได้เนาะ
Κληρονόμοι της δόξας.
โอเคแล้วม้าอันนี้เอาไว้ผมอันนี้ผมเอาไว้ตีบอทนะ PVE นะPVE ลงโจร5รอบต่อวันลงโจรนอกเมืองหรือเอาไปเข้าหอกอะไรเงี้ยอันนี้รีวิวแล้ว มีรีวิวแล้วไปดู playlist ได้การเล่นมันนะ ไม่ต้องใส่ rune อะไรเยอะมากมายเขาก็เก่งแหละเอาไว้ลง PVE อย่างเดียวเนาะ ไปลง PVE อย่างเดียว มา PVE ที่ผมรีวิวไปก็คืออยู่ในซีซั่นของเทมพาอันนี้ ซึ่งก็มาปลดล็อกได้นะอันนี้ ในเทมพานี้เนาะ โอเค อูฐผมกำลังปั้นผมก็แนะนำนะ
Course you want us.
อูฐอะเอาไว้กันม้า
We are superior.
อันนี้เอาไว้กันม้ากำลังจะปั้นเดี๋ยวค่อยมาอีกทีนึงแต่ก็อยู่ใน list ที่ผมแนะนำนะ อูฐเขา ก็สลับอูฐอะผมกำลังจะปั้นเหมือนเดิมนะเอาไว้ว่าจะเอามาไว้กันม้า เอามาเล่นนะ เพื่อนๆก็แล้วแต่เพื่อนชอบว่าชอบเล่นอูฐไหม อูฐจะเล่นแนวสายแนวล่างนะ ไหนไม่รู้นะเล่นล่างนะเอาไว้เตะคนลุกเตะคน ลุกมาชนทหารด้วยเหยกระเด็นหมด เป็นสายล่าง นี่กำลังจะทำเนาะ รับอูฐก็อยู่ในซีซั่นของทะเลแมงป่องนะ แมงป่องแล้วก็มาปลดล็อกได้ที่นี่
Of course you want us. We are superior.
5 เป็นทหาร เป็นทหารที่แนะนำ ตัวหนึ่ง อันนี้ใครจะปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้นะ เวลาใช้มันใช้ยากนิดนึง อันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวนะแต่มันแรงมาก ม้าสี่แซกโซโฟนนี่ อัพศักยภาพมาแรงมากๆ แต่ตอนนี้เล่นยากอยู่เพราะว่า มีพี่ของโล่ <laughs> กันม้าได้นะเล่นยากอยู่นี่แล้วแต่คนจะเล่นชอบเล่นว่าม้าหอก ยังไงอันนี้ก็คือรีวิวไปแล้ว รีวิวไปแล้ว ผมว่าไม่มีใครสนใจม้าขึ้นมาสักเท่าไหร่นะ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนจะปั้น นี่คือม้าอีกตัวหนึ่ง ที่อยากแนะนำนะ4 ดาวก็ได้มีเท่านี้ นอกนั้นอ่ะ4 ดาวเขาปั้นไม่เยอะเพราะว่าไปเล่น2 ดาว2 ดาวมากกว่า ผสมกัน สำหรับการแนะนำที่อยากให้ปั้นมาก็คือปามาของคอมมาเนียนนะมาของคอมมาเนียน1ตัวหรือไม่ก็เด็กแอค1ตัว อะไรอย่างนี้ สำหรับม้าที่จำเป็นเอาไว้ลงบอทก็คือเนี่ยอันนี้ <laughs> จำเป็นก็เลยผมเลยรีวิวไว้ลงโจรลงตีโจรอะไรเงี้ยอันนี้ก็จำเป็นนะตัวเนี้ย จะพูดเอาไปดูรีวิวได้นะ สำหรับ4ดาวก็มีประมาณนี้ที่ผมแนะนำก็คือม้าแล้วก็ปืน ข้างบนมีนี่นี่นี่ อันนี้ก็ปั้นได้ไม่ก็ปั้นก็ได้นี่ปั้นได้ก็ปั้นไม่ปั้นก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ เนี่ย คือไปดูไปดูมาคือผมเล่นน้อยมากๆเลยเพราะว่า มัน แล้วแต่คนว่าคนจะเล่นแนวทางไหน เอาดูทรัพยากรดีๆอันนี้เป็นคลิปสำหรับมือใหม่จริงๆนะ ถ้าเพื่อนๆไปถามเลเวลคนเยอะๆเพื่อนๆอาจจะได้ไม่ได้ข้อมูลว่า ควรจะปั้นใช้ทรัพยากรปั้นอะไรดีสำหรับผมอะผมมาบอกได้อะผม1,800ผม1,800เองแล้วผม มีทรัพยากรที่แบบว่าจำกัดจริงๆว่าควรจะปั้นอะไรอะ แล้วเซตไหนเซตไหนก็เล่นได้อยู่ตอนนี้ของ Silla กำลังจะหมดนะ Silla กำลังจะหมดแล้วผมก็ยังเล่นเซตพวกนี้อยู่ จริงๆถ้าใครดูไลฟ์ผมบ่อยๆอ่ะผมจะเล่นเซตพวกนี้อยู่จริงๆหรือใครดูโชว์ปูดหรือในคลิปที่ผม ทำเอาในลงในคลิปในช่องอ่ะ ผมจะเล่นเซตพวกนี้อยู่จริงๆ ใช่ผมยังเล่นได้อยู่แต่ถ้ามันเล่นไม่ได้หรืออะไรยังไงเราผมจะมาอัปเดตทีนึง แล้วก็มาข้อสรุปนะสำหรับเพื่อนๆที่จะปั้นก็คือปั้น Man at Arms หรือว่าปั้นตัวนี้ปั้น Man at Arms เสร็จปุ๊บปั้นตัวนี้หรือไม่ปั้นตัวนี้ก่อนก็ปั้น Man at Arms ที่ผมแนะนำแล้วปั้นตอนเนี้ยตัวนี้คืออเนกประสงค์สุดๆเลยแค่เพื่อนๆเล่นระวัง การเล่นก็ สามารถไปดู อันเดิมอันก่อนของผมได้นะว่าแนวทางการเล่นมันเล่นยังไงไปดูเป็นแนวทางได้ แต่ตอนนั้นผมไม่ได้แนะนำมันเล่นนี่ก็มีแนะนำการเล่นแล้วอันนี้มีแนะนำการเล่นแล้วอันนี้ก็มีแนะนำการเล่นแล้ว ธนูก็ปั้นไว้ตัวหนึ่งก็ได้ ลงโบใช้คุ้มสุดยิงไกลสุด ยิงไกลสุดใน game แล้วแต่ผมไม่ได้ทำรีวิว ว่า ม้าคอมมานเนียนตัวนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ไปเล่นไดเอ็กก็ได้ หรือไม่ก็ปั้น2ดาวอันนี้เสร็จก็ลองเล่นก่อน เล่น2ดาวตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ตัดสินใจว่าชอบไหมไปดูรีวิวผมว่าชอบไหมการเล่นมันอะ คอมมานเนียนผมไม่รู้โดนลบไปยังวะแม่งติดแบน อันนี้ก็คือแนะนำและนี้ถ้าขาดมา PVE ก็เล่นได้ เอามา PVE นะ ทำรีวิวไปแล้วชอบไม่ชอบอันอื่นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบอีก2ตัวเนี้ย ไม่ชอบก็ไม่ต้องปั้นแค่นั้น เล่นเท่านี้จริงๆ 4 ดาวที่ผมแนะนำวันนี้นะ เป็นแนวทางได้นะ ก็จบนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ แล้วก็มาแนะนำ คือ จะหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว แล้วผมก็ไปเลยแล้วกันไปดีกว่า See ya.